ลุยกวาดล้างแรงงานต่างด้าวล่าสุดจับกุมได้ 34 คนครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ส่งชุดเฉพาะกิจไตรเทพิทักษ์ครับลงพื้นที่ที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ที่จังหวัดชลบุรีครับเพื่อตรวจสอบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ซึ่งจากการปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยทำให้สามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย รวม 34 คนครับ การจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนี้นะครับเพื่อผลักดันให้แรงงานต่างด้าวเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้อง ให้ง่ายต่อการควบคุม แล้วก็ยังสามารถควบคุม ไม่ให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยแย่งอาชีพที่สงวนไว้สำหรับแรงงานไทยด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับกระทรวงแรงงานเนี่ยยังเร่งพัฒนาศักยภาพของแรงงานไทย โดยในกลุ่มแรงงานอาชีพอิสระ ที่ไม่เพียงแต่จะส่งเสริมทักษะด้านการทำงาน แต่ยังผลักดันให้แรงงานอิสระขึ้นทะเบียนเข้าระบบ เพื่อช่วยให้แรงงานกลุ่มนี้เข้าถึงสวัสดิการ และก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกระทรวงแรงงาน รวมถึงหน่วยงานอื่นของรัฐได้ครับ ซึ่งขณะนี้มีแรงงานอิสระขึ้นทะเบียนแล้วประมาณ 500,000 คนครับ ก็เน้นย้ำมานะครับว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยจะเดินหน้าบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อให้แรงงานต่างชาติทำงานอย่างถูกต้อง ไม่แย่งอาชีพคนไทย และจะสร้างเสถียรภาพให้กับตลาดแรงงานของประเทศไทยด้วยนั่นเองครับ